คันนี้เป็นรถนอกกระแสที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ มันคือ Honda Beat หนึ่งร้อยสิบ ซี ซี นะครับ Beat นะครับไม่ค่อยได้เจอในสนามแข่งนะฮะ บอกเลยว่าหายากมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับ คันนี้วิ่งได้ สิบเอ็ด วินะครับ
อันนี้ใช่โนวาไหมฮะ
เออจะเป็นบีดครับพี่ ตัวรถเป็นบีดแชมป์รายการสิบเซียนครับ
อ๋อเป็นบีด สิบเซียน
ใช่ครับ
ก็คือแบบแต่ละช่างดังๆ
อ่าใช่พี่
สิบสิบสำนัก
ใช่ครับใช่
อันนี้ได้ที่เท่าไหร่
ได้แชมป์เลยได้ที่หนึ่งเลย
ได้ที่หนึ่ง
ครับตอนนั้นวิ่งอยู่สิบเอ็ดห้า
มันจะมันจะไหล
อ่าเด้งเด้งเลยเด้งเลย
อ๋อ เดี๋ยวจะวิ่งให้ดู
ได้ครับ
ว่าจะได้เวลาเท่าไหร่
ผมพูดแล้วขนลุก จัวต่อจัวเครื่องต่อเครื่องนี่แดกเลยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นรถนอกกระแสอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าหลายคนจะมองข้าม Beat ร้อยสิบ ไปนะครับ ไปเล่น แอล เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กันหมดนะครับเสน่ห์มันก็มีของมันนะฮะ
ช่างเลยฮะ
ผมช่างเจมส์นนท์สูงครับพี่
พอดีมีรถคันหนึ่งผมสนใจมาก
ครับ
ผมรู้สึกสนใจมากเป็นพิเศษเพราะว่าผมเล่นโนวาอยู่
ครับพี่ ครับ
อันนี้ใช่โนวาไหมฮะ
เออจะเป็นบีดครับพี่ ตัวรถเป็นบีด
อ๋อเป็นบีด
ครับพี่
ต่างจากโนวาไงบ้างครับเล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังหน่อย
เออคือเราทำขบูกลางได้ง่ายกว่า แต่โนวาก็ทำได้นะพี่
อ๋อ
อ่า แต่ว่าเราพื้นเราพื้นเพเรามีบีดอยู่แล้ว ครับพี่
ก็ลมเหมือนของป๋าดิดใช่ไหมที่เขาแหวกแหวกโครงเอาแต่อันนี้เราไม่ต้องแหวก
อ่าใช่ครับพี่ใช่ ใช่ครับพี่
เอาไปขบูกลางได้เลย
กระบูกลางครับใช่ครับพี่
อ๋อ
อันนี้เป็นกระบูกลางครับ
พวกเสื้อเสื้อสูบท่อนล่างอะไรพวกนี้ก็คล้ายๆกับโนวาไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ ท่อนล่างก็เป็นของบีด
ครับ
เสื้อเป็นเสื้อโนวา ครับ
เสื้อโนวา
ใช่ครับลูกแกมมา
อ๋อลูกแกมมา
ใช่ครับลูกแกมมาเอ่อ
ผมชอบเพราะว่าทรงมันเหมือนสมัยก่อน
ตรงนี้เลยพี่ใช่ครับ
อันนี้เคยแข่งอะไรบ้างเนี่ย
เอ่อตอน ที่ได้แชมป์ก็ได้แชมป์รายการสิบเซียน
ครับ
นิตยสารโมไซค์เป็นคนจัดที่คลองห้า
อ๋อสิบเซียน
ครับ ใช่ครับ
ก็คือแบบแต่ละช่างดังๆ
อ่าใช่พี่
สิบสิบสำนัก
ใช่ครับใช่
อันนี้ได้ที่เท่าไหร่
ได้แชมป์เลยได้ที่หนึ่งเลย
ได้ที่หนึ่ง
ครับตอนนั้นวิ่งอยู่สิบเอ็ดห้า
อันนี้ให้ดูด้านหน้าอันนี้คือเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยพี่
อย่างนี้เลย
อ่า อย่างนี้เลยครับ แชมป์
ยุคนั้นก็ต้องแบบเป็นอย่างนี้ใช่ไหมตัดแล้วก็แปะเพราะว่ารถทรงสมัยนั้นอันนี้แต่ปีอะไรแล้วครับ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
คันนี้
โอ้ คันนี้เกือบยี่สิบปีแล้วพี่ทำมา
โอ้รถสมัยเกือบยี่สิบปีก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นคาบูอะไรครับที่ใช้
อันนี้เป็นคาบูสามหกพี่ฝาดำ
คาบูฝาดำ
อ่าฝาดำสามหกครับ
คาบูฝาดำก็เป็นของพวก Honda ใช่ไหมล่ะตระกูล Honda
ใช่ครับพี่ใช่ครับ อันนี้เป็นข้อเบี่ยง เค อาร์ พี่
เขาเหวี่ยงเค
ครับข้อเบี่ยง เค อาร์
อ๋อแล้วเนี่ยครับอันนี้คือ
ถังน้ำมันตัดเครื่องตัดหญ้า
อ๋อนี่ถังน้ำมันนะเนี่ยอยู่ตรงนี้
ครับ
ชอบมาก
ถังน้ำมันเครื่องตัดหญ้าพี่
สมัยก่อนผมว่ารถมันมีเสน่ห์ตรงที่แบบว่ารูปทรงเนาะ
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
ยังขับง่ายอยู่ไหมฮะหรือว่าขับยากขับขับ
ก็ยังขับขับง่ายอยู่พี่คนขี่ก็พอพอได้
สั่นไหมครับสั่นไหม
นิดนิด
นิดนึงเพราะว่าเราใช้ข้อเหวี่ยงที่แบบโอเคขึ้น
ได้ครับ ใช่ครับใช่ครับพี่
อ๋อ
มันก็จะ
แล้วก็เปิดเพลงดังแน่หนาเนี่ย ผมอยากฟังเสียงเครื่องอันนี้นะฮะ
ได้ครับพี่
ติดติดให้ผมฟังได้ไหม
ได้ครับได้
โอเคครับ
เนี่ยกับเมียนางฟ้าทุกคน
กำลังน่าจะเยอะกำลังเยอะมาก
อันนี้ครับพี่
ลงไม่ไข่ต้องแข็งแรงนะพี่นะ
ท่ออะไรก็ใบนี้เลยไม่ได้เปลี่ยนเลย
อ๋อท่อก็ใบนี้เลย
ใบนี้เลยครับ เตรียมจับรถ
ผมขอลองเบิ้ลได้ไหม
ได้เอาเลยพี่
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
เตรียมจับรถพี่เขาหน่อย
ขอลองหน่อย มันลักษณะมันดูแบบ มันเป็นรถยุคนั้นน่ะก็คือเป็นรถแข่งที่น่าน่าใช้มาก
รุ่นนี้ห้าคนลงรถร้อยสามสิบห้ากิโล
มันจะมันจะไหล
อ่าเด้งเด้งเลยพี่เด้งเลย
อ๋อ โอเคฮะดับไปเนาะ
ได้พี่ได้
โว้ว ชอบ
ครับ
มันเป็นลูกเป็นลูก
ไหนครับพี่
ผมพูดตรงๆนะมันเป็นลูกมากตอนแรกนึกว่าลูกประมาณเกือบเจ็ดสิบ
อ๋อไม่ลูกหกเอ็ดเลย
ไอ้ลูกหกเอ็ดนะ
แกมา standard เลยครับ
ลูกหกเอ็ดแต่แบบโคตรแรงอ่ะ
ร้อยสามสิบร้อยสามสิบพี่
ครับ เอ่อข้อเหวี่ยงก็ข้อเหวี่ยง
พี่ร้อยสามสิบ
เค อาร์ เดิมๆไม่ได้ยืดชัก
ร้อยสามสิบ
อ๋อเขาเวียนเคอาร์เดิมๆอ๋อ
เป็นชักอ่าชักห้าสี่จุดสี่พี่ คือคือ standard ของ เค อาร์ มันห้าสี่จุดสี่อยู่แล้ว
ครับอันนี้บอกสเปคได้หมด
ได้หมดพี่ได้หมด
เออไม่ได้หมกเนาะ
ครับได้ครับพี่
แล้วก็ลีดครับลีดใช้ของ
อ่าอันนี้เป็น reed เอ็นเดิมๆเลย
อ๋อลีดเลยนะ
อ่าไม่ไม่ได้ใส่ reed วีฟอร์ reed อะไรครับ
เป็นลีดขาวเขาเรียกลีดขาว
reed ขาวเดิมๆเลยพี่ เพราะว่ายุคนั้น
เอาร้อยสามสิบโล
เราก็เป็นเด็กด้วยอะไรด้วยก็ค่อนข้างจะหาอะไรยากหน่อย
ครับ ครับ
เพื่อไม่พอกคนที่
อ๋อสุด
ใช่ครับพี่
ลงขี่มือใหม่
ยอด แล้วก็ปลุกขึ้นมาใช้อีกทีหนึ่ง
น่าใช้
ใช่ใช่ครับ แล้วก็เก็บไว้ไม่ได้รื้อไม่ได้ไปไหนแล้วก็จอดทิ้งไว้เฉย
อุ้ยเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ ชอบมากผมลองคล่อมได้ไหมฮะ
ได้พี่เอาเลยพี่
โอ้ยขอลองเลยนะครับ โอ้พักเท้าเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้เหรอ
ไอ้นี่ตัวนี้เป็นพัก
ไม่มีเกียร์โยงนะ
พักเท้าเอ็นพี่ คืองานมิเนียมหาทำค่อนข้างยากเมื่อก่อนพี่
เออ สมัยนั้นหายากใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
ไม่มีเกียร์โยง โอ้ยทรงแบบ
เป็นอันนี้ร้อยสามสิบโลมือใหม่ทั่วไป
ใช้ได้นะ โอเค
ไปร้อยขี่ได้ถูกต้องไหมครับนะ
น้ำหนักเท่าไหร่อะ
เข้าใจตามกันมือใหม่ทั่วไปร้อยสามสิบโล
เอ่อร้อยประมาณร้อยสิบโลพี่
ร้อยสิบโล
รวมคนขี่ครับ
อ๋อรวมคนขี่แล้ว
ใช่ครับพี่
ถ้าเป็นใหม่อีสานไปร้อย
โอเค
เพราะเมื่อก่อน
เดี๋ยว
ขี่ได้
แข่งไม่ได้ชั่งน้ำหนัก
ถูกต้องไหมครับ
เดี๋ยวรอดูแกวิ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนวิ่งได้ไหมฮะ
ได้ครับพี่ได้ครับ
แต่ว่ารถสั่นมากเพราะว่านั่นแหละกำลังเขาเยอะ
ครับ
แต่ ทำช่างผมเชื่อว่าช่างอาจจะทำมาแล้วแบบว่าให้มันไม่สั่นมากใช่ไหม
ที่ดูในใบ
สำหรับถ้าเป็น
ในใบเนี่ยเป็นมือใหม่ทั่วไป
เอ่อ อ่าโนวาพวกร้อยสิบมันก็จะประมาณนี้ถ้าเรื่องความสั่น
มันจะมีมือใหม่ทั่วไปกับมือใหม่อีสาน
มันไม่มี balance เนาะ
ใช่ไม่มี balance
นะครับมีสองรุ่น
สวยมากชอบชอบ
ครับผม ครับ
ฝากด้วยนะครับอันนี้ช่างเจมส์นนสูงนะฮะ
ครับได้ครับผม
ฝากเชียร์ด้วยวันนี้เอามาแข่งเดี๋ยวจะวิ่งให้ดู
ครับผม ได้ครับ
ว่าจะได้เวลาเท่าไหร่
ผมพูดแล้วขนลุก จัวต่อจัวเครื่องต่อเครื่องนี่แดกเลยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นรถนอกกระแสอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าหลายคนจะมองข้าม Beat ร้อยสิบ ไปนะครับ ไปเล่น แอล เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กันหมดนะครับเสน่ห์มันก็มีของมันนะฮะ
หนึ่งหก โอ้ยแรงว่ะช่างเจมส์รถช่างเจมส์แรงมากเจ็ดหนึ่ง โอ้ยังแรงอยู่ดีอะ
สติกเกอร์สั่งได้นะครับ ทู ที Motorbike แผ่นละ เก้าสิบเก้า นะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อนะครับ แขนสั้น ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าแขนยาว ห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ สนใจทักแชทเพจมาเลยนะครับ ทู ที Motorbike วี สอง นะครับ ใส่แล้วเท่เก๋แบบนี้เลยนะฮะ อันนี้จากภาพจริงๆเลยนะครับ บอกเลยถ้าชอบนะครับ ทักเลยนะ